รวมสินค้าที่คาดว่า Apple จะเอามาเปิดตัวในเดือนมีนานี้แน่ๆนะครับผมพร้อมกับข่าววันที่จะเปิดตัวด้วยนะครับจะมีอะไรมาเปิดบ้างและจะเป็นวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ไอซ์มาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ ก็หลังจากมีการเปิดตัวหลายๆงานนะครับผมในปี 2022 ไปนะเชื่อว่าหลายๆงานนั้นนะครับผมก็น่าจะดูดตังค์นะครับเพื่อนๆออกไป ได้ไม่มากก็น้อยนะครับบางทีบางคนก็หลายๆเครื่องก็ว่ากันไปจนมาถึงในปี 2022 นี้นะครับผมซึ่งคิดว่านะครับในเดือนมีนานี้เนี่ยก็จะมีงานแรกที่จะมาดูดตังค์ในจากกระเป๋าของเพื่อนๆไปอีกแล้วแน่นอนนะครับผมโดยเดือนมีนาตรงนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีหลายๆอย่างออกมาเปิดตัวที่หลายๆคนรอคอยกันอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆรอคอยตัวไหนกันบ้างนะดูจบแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับอย่างแรกที่คาดว่า Apple นะครับจะเอามาเปิดตัวในงานเดือนมีนานี้นะครับนั่นก็คือตัวของ iPhone SE รุ่นที่ 3 นะอันนี้ตี๋ไอก็ได้อัปเดตอะไรมาหลายๆรอบแล้วเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมาในเดือนมีนานี้เหมือนกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับผมแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยก็คือคาดว่าจะใช้ดีไซน์นะครับผมแบบเดิมเหมือนกับ iPhone SE รุ่นที่ 2 ก็คือ 4.7 นิ้วดีไซน์ต่างๆเหมือนกันเป๊ะๆนะครับผมทั้งขนาดทั้งแบตเตอรี่แต่จะเปลี่ยนในเรื่องของด้านในก็คือตัวของชิปนะครับจากเดิมใช้ชิป A13 จะมาใช้ชิป A15 นะครับผมที่เป็นตัวล่าสุดที่อยู่ในตัวของ iPhone 13 นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ SE ก็จะได้แบบชิปของตัวล่าสุดก่อนหน้านี้ไปนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่จะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือจะสามารถรองรับสัญญาณตัวของ 5G เอามาใช้ 5G ได้นะครับและคิดว่าน่าจะเป็น 5G ที่ถูกที่สุดของทาง Apple ด้วยนะครับผมซึ่งราคาที่ไอ้ก็คิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 14,900 นะครับผมอาจจะขยับขึ้นมาอีกประมาณ 1,000 อยู่ที่ 15,500 900 อะไรแบบนี้นะครับคิดว่าจะออกมาเป็นประมาณนี้น่าจะเท่าเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือชิ้นแรกที่คิดว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับเพราะว่ามีข่าวลือกันมาหนาหูกันสุดๆเกี่ยวกับตัวของ iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับและชิ้นที่ 2 ที่คาดว่าและก็เป็นที่น่าจับตาไม่แพ้กันกับตัวของ iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือ iPad Air รุ่นที่ 5 อันนี้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นที่หมายปองของใครหลายๆคนจะเอามาใช้ในการเรียนออนไลน์เอามาใช้ในการทำงานกันอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าในตัวของ iPad Air 4 มันก็มีบางอย่างที่รู้สึกว่าพอ ตัว Gen 9 Gen 6 ออกมาตัวของ Gen 9 mini 6 ออกมาปุ๊บเนี่ยทำให้ Air 4 มันรู้สึกว่า drop ไปนะครับผมหลายๆคนก็เลยตัดสินใจรอในตัวของ Air 5 ซึ่งก็คาดว่าจะมาในงานเดือนมีนานี้เหมือนกันนะครับซึ่งสเปคคร่าวๆเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งก็คือนะครับจะใช้หน้าจอขนาด 10.9 นิ้วเหมือนเดิมนะครับผมและก็อาจจะยังไม่มีการใส่ mini LED มาให้ด้วยนะครับยังคงเป็นหน้าจอเหมือนกับตัวของ iPad Air 4 เลยนะครับแต่ที่น่าจับตาอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสีด้วยแหละ เพราะว่าในตัว Air 4 นะครับเขามีสีที่หลากหลายนะแต่ไม่รู้ในรอบนี้เนี่ยจะมีสีอะไรออกมาโดนใจใครเป็นสายมูสีนั้นสีนี้เนี่ยรอสีไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาบอกกันอีกทีนึงแล้วกันว่าอยากจะได้ iPad Air สีไหนนะครับผมถ้า iPad Air มีอีกความคิดหนึ่งก็คือถ้า iPad Air ออกมาหลากหลายสีแล้วมีสีใหม่นะครับผมมีความคิดเหมือนกันนะเผื่อใครเบื่อที่ไอผมสีดำแล้วนะครับผมถ้า iPad Air มีสีใหม่ออกมาเนี่ยอาจจะทำการย้อมผมตาม iPad Air ก็ได้นะครับยังไงใครที่แบบว่าอยากให้ย้อมไหมนะก็บอกกันได้นะครับอันนี้คือในเรื่องของ iPad Air ในฝั่งของดีไซน์นะแต่ในชิปนะครับผมถ้าเป็นชิปเนี่ยอันนี้ในฝั่งของ iPad Air 4 นะครับผมได้ชิปเป็น A14 นะครับก็ถือว่า อาจจะเป็นรองนิดๆหน่อยๆกับตัวของ iPad mini นะครับซึ่งรอบนี้เนี่ย iPad Air 5 นะก็คาดว่าอาจจะมาพร้อมกับตัวของชิป A15 เลยนะครับที่มีความแรงทัดเทียมกับตัวของ iPad mini รุ่นที่ 6 ด้วยนะครับผมไม่ได้น้อยหน้ากัน และอีกสิ่งหนึ่งที่iPad Air 4 อาจจะมีข้อด้อยทำให้หลายๆคนเนี่ยตัดสินใจรอดีกว่าก็คือเรื่องของกล้องหน้า ในฝั่งของ mini 6 แล้วก็ในฝั่งของ iPad Gen 9 เนี่ยเขาได้ล้ำหน้าไปนะครับผมนั่นก็คือกล้องเป็น 12 ล้านพิกเซล และมีการรองรับใช้ตัวของ Center Stage ด้วยนะครับคิดว่าน่าจะมาในตัวของ iPad Air 5 เหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของการใช้ Apple Pencil น่าจะเหมือนเดิม Apple Pencil รุ่นที่ 2 นะครับผมหลายๆอย่างน่าจะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีการรองรับตัวของ 5G เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือในฝั่งของ iPad Air 5 ในชิ้นที่ 2 นะครับและของชิ้นที่ 3 นะครับที่คิดว่า Apple น่าจะเห็นออกมาด้วยเหมือนกันเพราะก็มีข่าวลือมาเหมือนกันนะฮะนั่นคือตัวของ Mac mini นะครับน้อง Mac ที่อยู่ในขนาดไซส์มินินะครับที่ทำให้หลายๆคนสามารถที่จะพกพา หรือว่าเอาไปต่อจอนู่นนั่นทำงานได้นะครับผมซึ่งตัวของ Mac mini ล่าสุดนะครับผมที่อัปเกรดมาเนี่ยตัวนั้นเขาใช้ชิปเป็นชิป M1 นะครับผมแต่ในรอบนี้เนี่ยถ้าจะมานะครับผมถ้าจะมานะเขามีการคาดการณ์ว่าจะสามารถอัปเกรดชิปไปใช้ชิปนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาล่าสุดนั่นคือชิปของ M1 Max นะครับผมกับ M1 Pro ก็จะช่วยให้การทำงานอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความเร็วแรงปรืดปราสปูสปีดสปูปิวิวได้มากยิ่งขึ้นในตัวของ Mac mini นะครับผมเผื่อใครได้ใช้งานมันจะเสริมความแรงให้มันระดับโปรระดับ Max ขึ้นไปอีกนะครับผมที่เขาคาดว่าน่าจะมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ก็มีข่าวลือมาเหมือนกันแต่แอบจะมีบางๆนิดหน่อยนะครับไม่แน่ใจว่าจะมาในงานเดือนมีนานี้เหมือนกันไหมนะครับนั่นก็คือตัวของ MacBook Pro นะครับที่จะใช้ชิป M2 อันนี้ก็พอมีข่าวลือมาบางๆเหมือนกันนะครับผมถ้ายังไม่มาในงานนี้ก็อาจจะไปอยู่ในช่วงเดือนมิถุนาในงาน WWDC ปี 2022 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าเขาคาดว่าเป็นชิป M2 เนี่ยอาจจะมีการเอาไปจัดในงานตัวของ WWDC ว่า M2 มันทำอะไรได้บ้าง แล้วค่อยเปิดตัวมาแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบคลุมเครือคลุมเครือนิดนึงนะแต่ใครรออยู่เนี่ยก็ เม้นมาบอกกันได้นะครับ ส่วนในเรื่องของวันที่จะมีการจัดงาน Apple Event เดือนมีนาตรงนี้เนี่ยมันคือวันที่เท่าไหร่กันล่ะนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางมาร์ค เกอร์แมนนะครับคนที่เป็นนักวิเคราะห์นักปล่อยข่าวลืออะไรต่างๆเนี่ยก็มีการออกมาบอกนะครับว่างานนี้เนี่ยจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 8 มีนาคมนี้นะครับผมนั่นก็แปลว่าอีกใกล้แล้วนะ ซึ่งถ้ามันเป็นวันที่ 8 มีนาคมจริงๆนะครับในวันที่ 1 มีนาคมเนี่ยอันนี้ก็ตามสไตล์ Apple จะต้องมีการปล่อยโปสเตอร์นะครับผมรู้ว่าบัตรเชิญออกมาเชิญให้ทุกคนเนี่ยไปเตรียมรอดูงานในอีก 7 วันข้างหน้าก็คือวันที่ 8 นะวันที่ 1 ก็อาจจะต้องมีมาเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรยังไงเพิ่มเติมว่าเฮ้ยมาแล้วนะโปสเตอร์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้วิเคราะห์ว่าโปสเตอร์มันสื่อถึงอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งถ้าออกมาจริงๆนะครับอันนี้ยังคงเป็นเพียงแค่ข่าวลือไว้ก่อนนะฮะ ยังไงถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกแน่นอนแล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับผมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนิดนึงว่าใน 3 อย่าง 4 อย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆรอชิ้นไหนมากที่สุดนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าทำไมถึงรอตัวนั้นตัวนี้มากกว่ากันอะไรยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความเห็นมาเล่าให้ฟังกันได้นะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะจะได้มีคนแบบว่าคนที่กำลังรออยู่เนี่ยจะได้รู้ว่ามันมีอะไรที่คาดว่าจะมาในวันที่เท่าไหร่บ้างเหมือนเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้ของ ตี๋ ice อยู่นั่นเองนะครับผมเขาจะได้ดูพร้อมๆกันเลยนะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกันกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้เนี่ยในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในอัปเดตครั้งถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ